พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องประชาชน ที่กำลังติดตาม การถ่ายทอดสดนะครับของพรรคเพื่อไทย ผมนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยวันนี้ต้องกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพครับว่าพรรคเพื่อไทย เรา มีความพร้อมนะครับสำหรับ การเลือกตั้ง ครั้งต่อไปรออยู่ พรรคเพื่อไทยเราคำนึงถึงเรื่องนี้นะครับ ที่จะบอกกับพี่น้องประชาชน ทั่วไปว่าเราพร้อม วันนี้นะครับพรรคเราขอ ที่จะกราบเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องสื่อมวลชน นะครับเรามีว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในนามพรรคเพื่อไทย วันนี้ 43 ท่านครับ 43 ท่าน ที่เราจะประกาศ เป็นว่าที่ผู้สมัครทั้งจาก ภาคกรุงเทพมหานครนะครับจากภาคอีสาน จากภาคกลางและภาคใต้ ความตั้งใจของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ท่านที่5นายเกรียงไกรจงเจริญ และท่านที่6นายอารุมตุ้มน้อย ก็เป็นภาคกทมทั้งหมด6ท่านนะครับเดี๋ยวเชิญสื่อมวลชนได้บันทึกภาพทางบนเวทีครับ
ขอเรียนเชิญดร.พวงเพชรชุนละเอียดนะคะถ่ายภาพร่วมกับทางว่าที่ผู้สมัครสสกทมด้วยค่ะ
ครับ พี่แจมตรงกลางเลยครับ
เอาหน้ามารับกล้องไว้นะคะยิ้มแถลงข่าวจากทางพรรคเพื่อไทยในวันนี้ค่ะและเรานะคะขอสัญญากับพี่น้องประชาชนว่าสิ่งดีๆจะกลับคืนสู่ประชาชนอีกครั้งหนึ่งเมื่อพรรคเพื่อไทยได้รับการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ขอบพระคุณท่าน พี่น้องประชาชนที่ติดตามชมอยู่ทางบ้านทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะใครได้พบเจอผู้สมัครในแต่ละพื้นที่สามารถนะคะส่ง ข้อความนะคะหรือว่าภาพในการลงพื้นที่ของว่าที่ผู้สมัครมาทาง Facebook พรรคเพื่อไทย Twitter พรรคเพื่อไทยนะคะหรือทางช่องทางไลน์ที่เรามีการสื่อสาร กทมพร้อมกันนะคะ 1 2 3 เฮ้ ขอบคุณมากค่ะ